น้ำตูมแล้วก็ฝึกตามที่คุณครูเขาสอนนะคะ ฝึกดำน้ำฝึกกลั้นหายใจ ฝึกโผล่ขึ้นมาหายใจแล้วก็มุดลงไปอีกนะคะ เมื่อปิ่นไม่กลัวน้ำปิ่นจึง ว่ายน้ำเก่งนะคะ คุณครูจึงชมปิ่นอยู่เสมอว่า ถ้าที่สอนว่ายน้ำไปนั้นทำได้ถูกต้องและที่สำคัญทำได้อย่างรวดเร็วนะคะทำเวลาได้ดี ไม่มีใคร กล้าแข่งกับปิ่นเลย เพราะปิ่นว่ายน้ำเก่งที่สุด พ่อแม่ดีใจและภูมิใจมากนะคะ กระต่ายหน้างอเลยไม่ชอบ เพราะว่าตอนนี้พี่เก่งกว่าเนาะนะคะ วันนี้คุณพ่อก็พาปิ่นไปว่ายน้ำด้วยนะคะ คุณพ่อสอนเสมอค่ะ ว่าการที่เราว่ายน้ำได้นั้น นะคะ เป็นเรื่องที่น่ายินดีนะคะ ถ้าเกิดว่า ถ้าเกิดว่ายังเราจมน้ำเราก็สามารถ ว่ายน้ำขึ้นมาได้นะคะ แต่คุณพ่อก็ยังบอกอีกว่า แหล่งน้ำนั้นไม่ได้มีเฉพาะในสระน้ำยังมีแหล่งน้ำอย่างอื่นอีก อย่างเช่นในแม่น้ำในลำคลอง ในอ่างเก็บน้ำและในทะเล นะคะ ซึ่งสภาพแหล่งน้ำเหล่านั้นต่างไปจากสระว่ายน้ำที่ใสแจ๋วนี้มากนะคะ แม่น้ำลำคลองอาจจะไหลแรง แล้วก็น้ำก็ขุ่นด้วยนะคะ ถ้ายิ่งเป็นหน้าน้ำหลากนะคะ ก็จะเต็มไปด้วยเศษดิน เศษหิน เศษขยะต่างๆนะคะ ซึ่งต่างไปจาก บ่อน้ำสระน้ำแห่งนี้ ดังนั้นปิ่นจะต้องฝึกฝนตนเองให้เก่ง แล้วก็ต้องช่วยเหลือตนเองให้ได้ แล้วก็ที่สำคัญค่ะ เมื่อช่วยเหลือตัวเองได้แล้วก็ต้องช่วยเหลือผู้อื่นได้ด้วยนะคะ อ่าคุณพ่อสอนปิ่น ปิ่นรับคำครับผม อ่านะคะ คำสอนของพ่อตอนนั้นปิ่นไม่ค่อยได้สนใจค่ะ เพราะปิ่นตอนนี้หลงตัวเองค่ะ เพราะคิดว่าตัวเองเก่งนะคะ ตัวเองเป็นคนเก่ง นะคะ ทุกๆครั้งที่มาที่สระว่ายน้ำแห่งนี้ ปิ่นก็ มักจะท้าแข่งกับเพื่อน และผู้ที่ชนะก็คือ ปิ่นค่ะ ปิ่นชนะค่ะ เอาละใกล้จะปิดเทอมแล้วสิ ใกล้จะปิดเทอมแล้วนะคะ อ้าวทีนี้หมู่บ้านในหมู่บ้านนี้มีเรื่องน่ายินดีคือ หัวหน้าชุมชนจะพาเด็กๆไปเที่ยว เย้ ทั้งปิ่นและกระต่ายและเพื่อนๆดีใจมากเลย ไปเที่ยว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  เย้ กระต่ายดีใจ นะคะ และสถานที่ที่ไปเที่ยวนั้นก็คือ แม่น้ำแคว น่าจะอยู่ที่จังหวัดอะไรนะ แม่น้ำแควอยู่จังหวัดอะไรคะ กาญจนบุรีค่ะนะคะแต่การไปคราวนี้คุณพ่อติดธุระค่ะไปด้วยไม่ได้นะคะไปด้วยไม่ได้ค่ะมีเพียงคุณแม่เท่านั้นที่พาไปนะคะพอถึงวันเดินทางคุณพ่อจึงเดินมาส่งคุณแม่และ ลูกๆนะคะปิ่นกับกระต่ายขึ้นรถเรียบร้อยแล้วระวังตัวเองนะลูก ได้ครับผมผมจะดูแลตัวเองครับดูแลน้องด้วยนะลูก ได้ครับผมสบายมากอยู่แล้ว รถออกค่ะนะคะทุกคนโบกมือบ๊ายบายคุณพ่อไปแล้วไปแล้วไปเที่ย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 วเย่ถึงสักที เร็วๆเข้าพี่ปิ่นเร็วๆเข้า ทั้งหมดมาถึง บ้านพักนะคะซึ่งเดินเป็นน้ำตกนะคะและก็แม่น้ำแควนะคะในบ่ายวันนั้นเองนะคะสามคนแม่ลูกได้ที่พักนะคะได้ที่พักเป็น โฮมสเตย์นะคะโฮมสเตย์รู้จักโฮมสเตย์เปล่า นี่โฮมสเตย์ค่ะเป็นกระท่อมหลังน้อยอยู่ ไม่ไกลจากริมน้ำเท่าไหร่นักนะคะสำหรับน้ำตกก็อยู่ที่นี่ออกไปอีกไม่ไกลเหมือนกันขนาดนั่งอยู่ในบ้านยังได้ยินเสียงซูซาซูซา โอ้โห น่าสนุกจังเลยครับแม่แค่ได้ยินเสียงน้ำก็อยากเล่นน้ำแล้วอ่ะขอไปเล่นน้ำก่อนได้ป่ะ ไม่ได้หรอกลูกต้องพักก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยว่ากัน ว้าแย่จังเลยงั้นเดี๋ยวผมรอให้ถึงพรุ่งนี้ละกัน จ้า พอถึงวันรุ่งขึ้นค่ะปิ่นนั้นตื่นนอนแต่เช้าเตรียมตัวที่จะไปเที่ยวน้ำตกและลงอาบน้ำในแม่น้ำแควนะคะเด็กๆคุยกันอย่างตื่นเต้นนะคะเตรียมชุดและเตรียมผ้าเช็ดตัวชุดว่ายน้ำพร้อมผ้าพร้อมคนพร้อมเดินทางเลยไปพวกเรา ปีนดูแลน้องด้วยนะลูกปีนได้ครับแม่ไม่ต้องห่วง เอาละพากันไปแล้วค่ะวันนี้ต้องสนุกแน่ๆเลย เฮ้ยแม่ขาแม่ขาหนูไม่ไปดีกว่าค่ะหนูไม่อยากไปกับพี่อะ ไม่เป็นไรจ้ะลูกถ้าไม่ไปก็อยู่ตรงนี้ละกัน พี่นะจะต้องไปเล่นซนอะไรแน่ๆเลยหนูไม่ไปหรอกมาจ้ะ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 เอาละสนหรือเปล่าไปดูกันสิ่งที่เด็กๆไปนะคะมีแต่เด็กผู้ชายทั้งนั้นเลยปิ่นและเพื่อนๆนะคะ เมื่อมาถึง แม่น้ำจึงกระโดดลงแม่น้ำแควตูมนะคะลงไปพุ่งตัวลงไปในน้ำแล้วคนที่ว่ายน้ำนำหน้าเพื่อนนั่นก็คือ ปิ่นว่ายน้ำนำหน้าเพื่อนออกไปกลางแม่น้ำอย่างลำพองใจวาดแขนเหยียดตรงว่ายน้ำโชว์ลีลาอย่างสนุกสนาน ปีนปีนอย่าไปไกลนะลูกปีนอันตรายลูก ปีน ว่ายน้ำมาถึงฝั่งตรงกันข้ามไกลไม่ไกลไม่รู้แต่ว่ายมาถึงฝั่งตรงกันข้ามค่ะบนพื้นดินตรงนั้นสามารถเดินได้อย่างสบายปิ่นขึ้นมาจากน้ำแล้วก็ได้พบกับชายชราคนหนึ่งเอ้ยไอ้หนูเอ็งกลับไปเลยอย่ามาเดินแถวนั้นเดี๋ยวก็จมน้ำตายไปอีกคนหรอกไปเลย โอ้ยลุงนี่ อะไรก็ไม่รู้จะจมได้ยังไงในเมื่อว่ายน้ำเป็นนะ ว่ายน้ำเป็นไม่จมหรอกลุงเอ้ยไม่ได้เอ็งกลับไปเลย จริงๆนะ โอ้ยไร้สาระจริงๆเลยลุง ว่าแล้วปิ่นก็เลยเดิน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 ไปนะคะเพราะบริเวณนั้นมีหญ้าขึ้นค่ะด้วยความรู้เท่าไม่ถึงการมีหญ้าแสดงว่าจะต้องมีพื้นดินแต่ปรากฏว่าเดินไปได้สักพักหนึ่ง นะคะ เดินไปได้สักพักหนึ่งปิ่นรู้สึกตกใจวบ โอ้ยแม่ครับช่วยด้วย ปิ่นร้องตกใจ ปิ่นร้องขึ้นมานั่นคือเสียงสุดท้ายที่ปิ่นสามารถพูดได้นะคะจากนั้นร่างของปิ่นร่างทั้งร่างก็เลื่อนลงไปใต้น้ำอย่างรวดเร็ว นะคะปิ่นไม่สามารถพูดอะไรได้อีกพยายามที่จะตะเกียกตะกายพยายามพยายามและพยายามแต่วิชาว่ายน้ำที่ร่ำเรียนมาไม่รู้หายไปไหนหมด ปิ่นลืมแม้กระทั่งจะกระดิกเท้าทำเหมือนปลาเพราะด้วยความตกใจความรู้สึกตอนนั้น ตาย ตายตายแล้วก็ตายอย่างเดียวค่ะ ปิ่นบอกกับตัวเองว่ากำลังจะจมอยู่ในหลุมลึกกำลังจะขาดใจตายสองมือไขว่คว้าหาที่ยึดเกาะดูเหมือนว่าจะกระทบกับหินลื่นๆซึ่งไม่สามารถจับได้นะคะไม่สามารถจับได้จับสิ่งจับนู่นจับนี่ก็ไม่ได้นะคะจับนู่นจับนี่ก็ไม่ได้ อ่านะคะ สำนึกสุดท้ายที่ปิ่นคิดได้นะคะสำนึกสุดท้ายที่ปิ่นคิดได้นะคะนั่นก็คือคิดถึงพ่อคิดถึงแม่และ น้องกระต่ายนะคะปิ่นเป็นไงคะพูดอะไรไม่ได้แล้วตอนนี้ หายวูบไปเลยมารู้สึกตัวอีกที เอาละค่ะปิ่นร้องค่ะ นั่งร้องนะคะ ปิ่นนั่งร้อง นะคะอ้าว ปิ่นร้องหรือเปล่าเอาปิ่นไม่ร้องสิปิ่นโผล่ขึ้นมาโผล่ขึ้นมาไม่รู้โผล่มาได้ยังไงแต่ตอนนี้คุณแม่ร้องค่ะและที่สำคัญน้องก็ร้องค่ะน้องจับขาร้องเลยกระต่ายร้องแม่กอดร้อง เฮ้ย ฟื้นแล้วฟื้นแล้วนั่นไงฟื้นแล้วพวกเราปิ่นฟื้นแล้วฟื้นแล้วทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันแม่และกระต่ายเงยหน้าขึ้นมองปิ่นค่ะจากที่แรกก้มหน้าก้มตาร้องไห้ตอนนี้ปิ่นรู้สึก หายใจได้นะคะและก็พยายามลำดับเหตุการณ์นะคะและมองไปรอบๆปิ่นมองเห็นชายชราคนหนึ่งค่ะที่เตือนเขาที่เตือนปิ่นนะคะ อ่าปิ่นเข้าไปขอบคุณครับคุณตา ขอบคุณมากๆครับคุณตา ไม่เป็นไรหรอกไอ้หนูเอ็งยังโชคดีไอ้หนูเอ้ยตรงนั้นน่ะกลืนชีวิตคนมาเท่าไรก็ไม่รู้คนที่อื่นเขาไม่รู้หรอกคิดว่าตรงนั้นน่ะเป็นดินแต่มันไม่ใช่นะตรงนั้นน่ะมันเป็นโพรงหินแล้วก็ลึกด้วยบุญนักหนาแล้วที่เอ็งรอดมาน่ะแล้วตาอยู่ตรงนั้นพอดีถ้าน่ะไม่มีตานะเอ็งตายแน่ๆเลยล่ะไอ้หนูครับคุณตาขอโทษครับต่อไปผมจะเชื่อฟังคุณตาครับ อ้าวนะคะจากเรื่องนี้นะคะทำให้ปิ่นได้รู้ว่าคำสอนของพ่อคำสอนของแม่ นะคะนั่นก็คือให้ดำเนินชีวิตอย่างไม่ประมาทปิ่นจะรับคำนะคะถึงแม้ว่าตัวเองนั้นจะเก่งว่ายน้ำแค่ไหนแต่สุดท้ายก็จมน้ำตายได้เหมือนกันเอาละนิทานจบปรบมือค่ะ โอ้โหเรื่องราวของเรานะคะเรื่องราวของเราค่อนข้างยาวไปสักนิดหนึ่งนะคะแต่คิดว่าฟังแล้วนะคะก็ได้ข้อคิดอีกอย่างหนึ่งก็คือไม่ว่าจะเก่งแค่ไหนแต่ถ้าประมาทจะเก่งแค่ไหนถ้าประมาทนักเรียนเป็นยังไงคะพลาดได้ไหม พลาดได้นะคะและการพลาดครั้งนี้อาจจะถึงแก่ชีวิตด้วยก็ได้นะคะจากนิทานเรื่องนี้ปิ่นออกแรงไหมคะ ออกแรงไหมคะออกแรงค่ะปิ่นออกแรงนะคะออกแรงว่ายน้ำการว่ายน้ำนี่เป็นแรงดึงหรือแรงผลักลูก ดึงหรือผลัก ดึงหรือผลัก ดึงค่ะนะคะการว่ายน้ำเป็นการดึงนะคะ แขนยื่นไปแล้วก็ดึงมา พอดึงมาปุ๊บตัวเองก็จะเคลื่อนที่ไปข้างหน้าถูกไหมคะ อ่าข้างนี้ไป แล้วก็ดึงค่ะ นะคะแล้วตัวเองก็จะเคลื่อนที่ไปข้างหน้าใช่ป่ะ ลองลองไปหัดว่ายน้ำดูนะคะแต่ตอนสุดท้ายปิ่นออกแรงไหม ออกแรงไหมคะไม่ออกแรงเลยไม่มีแรงเลยพอจมน้ำลงไปก็ดำดิ่งลงไปใต้น้ำเลยร่างก็ลงสู่พื้นที่อยู่ใต้น้ำนั่นเลยนะคะแสดงว่าไม่ได้ออกแรงนะคะลืมวิชาหมดเลยด้วยความตกใจ นะคะอ้าวนี่คือเรื่องของการออกแรงถ้าไม่ออกแรงปิ่นก็เคลื่อนที่ไม่ได้แต่ถ้าออกแรงปิ่นเคลื่อนที่ได้ไหม เคลื่อนที่ได้นะคะนี่คือการออกแรงนะคะอ้าวไปทบทวนการจากสไลด์อีกครั้งหนึ่งนะคะผลของการออกแรงนะคะการออกแรงค่ะทำให้วัตถุเคลื่อนที่ได้ นะคะผลของการออกแรงจากภาพ